รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ้าวป๊อกแปดเด้ง
โอ้ย
โอ้ยเสียอีกแล้ว
เสียอีกแล้ว
มาจ่ายมาจ่ายมา
จะหมดตัวเนี่ยรู้ไหมเนี่ย โอ้ยแย่จริงๆเลย
คราวที่แล้ว คราวที่แล้วเอากำไรไปขายข้างนึงคราวนี้ก็คงหมดละไม่มีอะไรเขาจะต้องเอาแหวนอีก
แต่ไม่มีตังค์เอา แหวนมาจำนำนะ
แหวนไปจำนำเลยเหรอ
เอาไปก่อนไหม
จะหมดตัวหรือเปล่าเนี่ย
ตังค์นี่หมดแล้วตังค์จะมีกลับบ้านแล้วนะ
ตังค์ก็ไม่ค่อยจะมีละ
วันนี้คุณดวงดีจังเลยนะครับผม
ก็แน่นอนนะคุณ
ได้ครับ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
ไปไกลสิฉันเล่นไพ่อยู่เห็นไหมเนี่ย หนูหนูมานี่หน่อยสิ มาเสิร์ฟน้ำให้พวกคุณคุณหน่อยสิ โอ๊ยโอ๊ยจะเสียอีกแล้ว
จ่ายมา
ใจจ้ะ
ขับไปดีอีลูกคนใช้
อ้าวว่าไงลูก
แม่ค่ะฟีบี้อยากได้ไอห้าจังเลยค่ะ เพื่อนๆใช้กันหมดแล้วว่ะ
ตอนนี้คุณแม่ไม่ว่างอะค่ะลูกคุณแม่เพิ่งเสียไพ่อะค่ะ
แต่คือฟีบี้ต้องการตอนนี้อะค่ะ
คุณแม่ไม่ว่างจริงค่ะฟีบี้ฟีบี้
ฟีบี้อยากได้ค่ะ คุณแม่ คุณแม่คะ
มีอะไรกันอะคุณ
คุณพ่อดูคุณแม่สิคะฟีบี้แค่ขอเงินซื้อ ไอ ห้า แค่เนี้ยไม่ให้ฟีบี้อะ
คุณแล้วทำไมคุณไม่ให้ตังค์ลูกไปล่ะ
คุณก็ให้เองสิฉันเหนื่อยแล้วเนี่ย
มันเท่าไหร่อะลูก
ฟีบี้ขอแค่หกหมื่นพอค่ะคุณพ่อ
ไม่เป็นไรเอาตังค์พ่อไปก็ได้ถ้าแม่ไม่ให้นะ ก็ใช้ใช้ประหยัดหน่อยนะลูก
ขอบคุณค่ะคุณพ่อ
เอาไปแล้วลูก ว่ะน่านาว่ะ
เยอะเนาะ
ไหนจะมาวะ
มาแล้ว
โอ้มาสักที
หุยดาลิงอ่ะ
ได้เงินมาปะเนี่ย
ได้เงินมาแล้วอ่ะ
เออจะไปไหนอ่ะ
จะไปไหนกันดี
เอาเพื่อนไปไหนดีอ่ะ
ไม่รู้ดิ
โอเคไปหาทางก่อนแล้วกันไปเถอะ
วันนี้เราก็ต้องออกสอบใช่ไหม
อ้าวฟีบี้ ทำไมวันนี้มาโรงเรียนสายอ่ะ ยุ่งอะไรกับฉันอีพวกลูกคนใช้พวกคนจน เฮ้ย เพื่อนถามดีๆไหมไม่ตอบดีๆวะ
ฟีบี้ไม่ได้พูดกับแกยุ่งอะไรวะ
แล้วไม่เพื่อนฉันไม่ได้พูดกับแกเหมือนกัน แล้วทำไมวะ หลงใหม่อะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามีเรื่องกันอย่ามีเรื่องกันไม่ดีไม่ดี
เออ นี่ไงเรื่องเนี้ยที่กำลังจะออกสอบอ่ะ
อ๋อโอเคเรื่องนี้พรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะ โอเค บ๊ายบาย
ไม่การคนอย่างเงี้ย
อ้าวนี่ ไงโรงเรียนวันนี้เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยจ้ะ ตั้งใจเรียนนะลูกเราก็จะได้มีงานทำที่ดีไม่ต้องไปลา
เห็นแบบพ่อแม่ไม่ดีหรอกลูก ตั้งใจเรียนไว้ดีอนาคตเราจะได้มีงานการดีๆทำไม่ต้องมาเป็นคนใช้อย่างนี้
จ้า มาหนูช่วย
เออ กินข้าวมันไก่ไหมลูกเดี๋ยวพ่อจะหาให้กิน
คุณเงินเราหายไปไหนหมดเนี่ย บ้านเราจะโดนยึดอยู่แล้วเนี่ยเห็นปะ
ก็คุณน่ะเอาไปเล่นไพ่เล่นการพนันต่อไปนี้ผมจะไม่ทนคุณอีกแล้วนะ ไปเลย
คุณ คุณกลับมาก่อน คุณ
คุณแม่ แม่เกิดอะไรขึ้นคะ
พ่อทิ้งเราไปแล้วอะลูก
แม่
สวัสดีจ้า
ฉันกลับมาแล้ว
เออ
ฉันได้งานดีๆทำที่กรุงเทพ เดี๋ยวจะพาพ่อแม่ไปอยู่ด้วย
ดีแล้วลูกเนี่ยคนต้องการตั้งใจเรียนก็เป็นอย่างนี้แหละ
ทำดีต่อไปนะลูก
จ้า
ครับ ปัญหาความยากจนนะครับ เกิดจากครอบครัวที่มีปัญหาด้านการเงิน ทำให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ต่ำกว่ามาตรฐานครับ แต่ก็มีบางครอบครัวครับ ที่พบปัญหาแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่านำเอาปัญหาเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองนั้นดีขึ้นมาครับ ตัวอย่างเช่น ครอบครัวของโอมนะครับ ที่เขาทำงานตั้งใจเรียนช่วยพ่อแม่ และสุดท้ายชีวิตของเขาก็จะประสบความสำเร็จนะครับ
หกหมื่นให้ลุงไม่ได้เหรอเนี่ย
พี่ก็ให้ไปเองสิ หนึ่ง แล้วจอบอ่ะจอบ
เต้ยทำไมต้องแกว่งแกว่งอย่างนี้ล่ะ
จอบอ่ะ
เดี๋ยวหารองเท้าก่อน
อ่ะกระเตอบกูได้ออกกล้อง เอาย่างอ่ะอดิเต้ย จะเดินไปไหนอะกลับเข้ามา
แล้วมึงก็แล้วมึง
ผมจะไม่ อะไรนะเต้ยอีกทีนี้
อย่างนี้ก็เพราะ คุณเอาไปเล่นไพ่เล่นการพนัน ต่อไปเนี้ยผมจะไม่ทนคุณอีกแล้วนะ
พูดไม่ตอบทำไมวะใคร
ไม่ตอบดีๆวะ อะไรอ่ะ
วันเนี้ย พูดทีไรอะข้าวมันไก่ พ่อ ข้าวเกลือ มันเป็นคนใช้ บี ที เอส ติดการพนัน ไม่ไหว คุณต้องประหยัดมากนะรู้เปล่า จะได้มีข้าวมันไก่กิน
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
แล้ว
แล้วพอพ่อให้ใช่ไหม พอพ่อให้แล้วก็
ฟุก แสดงเป็นอะไรปาล์ม
เป็นคนรวย วัน
เลยนิสัยพูดออกสื่อได้ไง
ทำเบนเต้ยทำเบน
มีอะไรเหรอคุณ
เอาอันเดียวนะ